สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนเรื่องสถานการณ์การบวกกันนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มีปูสี่ตัวเดินอยู่บนชายหาด เดินมาเพิ่มอีกสามตัว รวมมีปูจุดจุดจุดตัว เรามาแทนค่ากันเลยค่ะ สี่ บวก สาม เท่ากับ เด็กๆได้เท่าไหร่คะ นับเลยค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้เท่าไหร่ เจ็ดนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เรามาเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวกกันนะคะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพคะ มีเด็กผู้ชายสี่คน เด็กผู้หญิงหนึ่งคน รวมมีเด็กทั้งหมดห้าคนค่ะ เรามาเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวกข้อต่อไปกันเลยค่ะ ในภาพนักเรียนเห็นรูปอะไรบ้างคะ มีรถกระบะสามคัน รถเก๋งสี่คัน รวมมีรถทั้งหมดกี่คันคะ เราเอาสามบวกสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับเจ็ดคันนั่นเองค่ะ สรุปได้ว่าสถานการณ์การบวกเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกันเป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ